ไอเดียเช็ดโต๊ะให้แม่หน่อย
แป๊บหนึ่ง
ไอเดียตักข้าวให้แม่หน่อย
แป๊บหนึ่ง
ไอเดียเอาน้ำมาให้แม่หน่อยลูก
โอ้ยแป๊บหนึ่งเล่นเกมอยู่
ไอเดียมาช่วยแม่ทำงานหน่อยลูก
เห็นไหมตายเลยแม่เรียกอยู่ได้ แม่หนูเอาข้าวมาให้แม่นะ อันนี้น้ำนะแม่